กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พระเที่ยงก็เดินทางมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาครับผมเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นได้โทรไปเอิ้นพระเที่ยงขึ้นมาหา อย่างงวดก่อนนี่ครับพระอาจารย์เพิ่นให้เป็นห้าเก้าเจ็ดเลขของนาคน้อยเพิ่นมากระซิบบอกเนาะงวดนี้พระอาจารย์ก็อาจจะฝันดีหรือว่านาคน้อยจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ครับฉะนั้นแล้วพระเที่ยงก็เลยเดินทางขึ้นมา เพื่อว่าพระอาจารย์เพิ่นอาจจะให้สามตัวได้เด็ดเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังน้ำกันครับ อยู่ทั้งกุฏิพระอาจารย์หน่อยอยู่ทั้งพูนครับผมฝากสลาไปพุ่นครับ ไปเบิ่งไปฟังน้ำกันเลยครับท่านผู้ชม อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้ครับงวดนี้อาจจะบ่แม่นโตดละครับอาจจะตรงเป๊ะตรงเป๊ะเนาะ ไปครับ ตอนนี้พอเที่ยงก็มานั่งอยู่ที่ในกุฏิของพระอาจารย์องค์น้อยครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าปรากฏว่าบ่เห็นครับบ่เห็นพระอาจารย์ โอ้ยสิได้บ่น้อสันตัวเลข พระอาจารย์ไปใส่น้อเนาะ เห็นอยู่บ่ยาย บ่ โอ้เพิ่นพักผ่อนอยู่ อยู่อัน กุฏหน่อยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นใหม่นะครับผม เป็นกุฏ กุฏใหม่ของเพิ่นที่เป็นนั่งสมาธิ เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นก็คงสิมาดอกครับเดี๋ยวนั่งรออยู่นี่แหละเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยเบิ่งน้ำกันครับผมว่าพระอาจารย์เพิ่นให้ ตัวใดงวดนี้ สามตัวอาจจะตรงกับสำนักดังๆต่างๆก็เป็นไปได้เนาะ ฝันว่าอย่างไรก็พระอาจารย์
ฝันว่าไปตักเขาในเหล้าเขา เหล้าเหล้าบางใหญ่ เอาตาก็จนขึงเกือบเบิดของเขา
<laughs>
<laughs> ห่วยคือว่าแนวนี้ก็เลยว่า เลขหนักหน่อยสิเขาอีกบ่ก็เลยว่า
เอกหนักน้อย เพิ่นให้มาชุดใหม่เป็นตัวใดก็พระอาจารย์
เพิ่น เพิ่นก็ให้มาแต่โดนแต่ว่า เอาออกไปก่อนพอสูตรหนึ่งนะสูตร
อืม
สูตรสองเอาไว้เสี่ยงซะก่อนก็เลยว่า
ครับโอ้
เห็นบ่ก็เลยว่าเอ้ามันสิหลงก็เลยส่งไปให้โยมแม่นุ่นสำราญ
อืม
ส่งให้เพิ่นบ่บ่ได้ว่าให้ไปเสี่ยง เพิ่นเอาไปเสี่ยง <laughs> โอ้
เพิ่นไปเสี่ยงเพิ่นก็เพิ่นฝันดีอยู่เด้ เพิ่นฝันดีอยู่เพิ่นว่า
ก็เลยเขียนไว้ว่า เอาออกก่อนสุดหนึ่งเดี๋ยวไกลๆมือมันจัง
ชุดแรกมันเป็นตัวใดก็คือพระอาจารย์ครับ
สุดแรกมันก็ สี่หกสาม
สี่หกสามเนาะ
แต่ว่ามันก็มา
สี่หกสาม
คือมาซ้ำเก่าอ่ะนะสองสามตัวสองหาง สี่หกสาม
อืมแม่นอยู่ครับงวดก่อนนี่เพิ่นก็ให้มาสองชุดครับผมท่านผู้ชม
คือก็ให้สองสูตรคือเก่าเพิ่น
สองชุด
แต่ว่าก็แล้วแต่บุญวาสนานะ
มันก็
หรือว่าเป็นแนวทางให้เอฟ
แม่นแม่นล่ะครับผม
ซี
มันก็ธรรมดาล่ะครับพระอาจารย์ก็ แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนเฮาคือว่าล่ะครับ มาครับท่านผู้ชมบ่เที่ยงจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งครับชุดที่สองเนาะ ชุดแรกนั้นที่พระอาจารย์ให้กะตั้งแต่พุ่นล่ะครับผมหนักหน่อยเพิ่น เดินทางขึ้นมาไหว้ ไหว้ปู่แสนสิริไหว้เราพญานาคอยู่ที่สำนักสงฆ์ธรรมนาคายเอาไข่
เอาไข่ เอาไข่มาไหว้
ไข่จัก
หกร้อย
หกเจ็ดร้อยฟองเนาะ
หกร้อยฟองนะคะท่านผู้ชม
งวดนั้นพระอาจารย์ก็ปล่อยมาให้เป็นสี่หกสามครับเลขของ นาคน้อยเนาะซึ่งงวดก่อนๆงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นให้เป็น ห้าเก้าเจ็ด หลายคนหลายท่านก็บอกว่าเที่ยงอยู่ว่ามาติดตามตัวเลข นาคน้อยให้ในเด้อว่าซั่นแต่ว่าบางท่านเพิ่นก็สับสนครับท่านผู้ชม บางท่านก็สับสนคิดว่าเป็นนาคน้อยที่พาไปเอาอยู่โค้งร้อยศพนะครับ อันนั้นบ่แม่นครับอันนี้นาคน้อยนี่จะเป็นของพระอาจารย์ครับผม
นาคน้อยถ้ำนาคา
ครับนาคน้อยอยู่ถ้ำนาคาเด้อครับท่านผู้ชมได้เจอใช้ยาใหม่บ่เหรอพระอาจารย์นาคน้อยบ่ <laughs> ครับผมถึงจะจำได้เนาะพระอาจารย์นาคน้อยครับผม
เปลี่ยนชื่อใหม่ตัว
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพามาเบิ่งตัวเลขชุดที่สองครับ ชุดแรกนั้นพระอาจารย์ให้เป็นสี่หกสาม นี่ครับชุดที่สอง
แต่แต่ว่า มันก็คล้ายๆกันเนาะกับอยู่ถ้ำเนาะ อยู่ถ้ำมันเป็นเจ็ดเนาะ
ครับผม
หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะพระอาจารย์
เออ แต่ว่าเอ้าคล้ายกันตัวกับรถเหล็กที่ไปเอาอยู่ถ้ำก็เลยว่า
โอ้ทีแป้วทำมือนั้น
แม่น
พากันบุกทำนะท่านผู้ชม นี่ครับ
ตัวนี้คือชุดที่สองนะคะที่ นาคน้อยถ้ำนาคานะคะ เพิ่นได้ให้มานะคะ ก็อย่างที่พระอาจารย์บอกนะคะ ว่าเพิ่นได้ให้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยพร้อมกันนะคะ ชุดแรกที่ปล่อยมาก็จะเป็นสี่หกสาม ตัวนี้ปล่อยมาก่อนนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวที่สองนะคะ รอบที่สองที่ได้ปล่อยออกมานะคะ ก็คือแปดหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเหล็กห้องนี้อยู่ตรงกลางเดี๋ยวอันทั้งสองชุดเลยเนาะ สี่หกสามและแปดหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ซึ่ง เลขหกและเลขเก้านะคะ ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณากันดูนะคะ แต่ว่าคันมาตราเลนๆนี้ หกหนึ่ง หกก็เป็นเก่าเลยมาละ
แม่น
มันก็จะเป็นเก่าหนึ่งตรงกับเหล็กลุงต่อมเลยพอ
ตรงกับเลขปู่เจกมาบอกลุงต่อมมาบอกลุงต่อมครับ
อ่าเหล็กปูเจกบอกลุงต่อม
เพราะเพิ่นบอกเป็นแต่ว่าเขาเป็นเจ็ดเนาะเป็นเจ็ด
บอบอเหล็กสองโต
เลขสองตัวก็เป็น
เก่าหนึ่งเก่าสอง
อ๋อเก้าหนึ่งเก้าสอง
นะคะท่านผู้ชม
แต่ของของหนักหน่อยเพิ่นจะเป็นหกเนาะหกหนึ่งหกสาม
แมนหกหนึ่ง
ขามหกสองครับท่านผู้ชม แต่ก็เลขก็บ่บ่ค่อยหนีกันไกลครับบ่ค่อยหนีกันไกล
อยู่ใกล้กัน
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดก่อนนี่ กับเพิ่นก็มากระซิบบอกพระอาจารย์ เก้า เพราะว่าเก่าอีกแล้วห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดครับผมงวดที่ผ่านมา แต่ว่าตามจริง เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวนั้นรางวัลที่หนึ่งก็คือห้าเจ็ดเก้าเนาะ
สลับทีกันน้อยเดียวเอง
แม่นอยู่เพียงสลับทีกัน
สลับที่สองตัวด้านหลัง
ถ้าแม่นสลับมาเป็นห้าเจ็ดเก้าสามตัวตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม
อ่า
กับวันแน่ได้ครับท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะสามตัวตรงๆเลยก็ได้ครับผมกะให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเองครับผมเนาะก็มีสองชุดคือเก่าครับผมสองชุดคือเก่า งวดอันชุดแรกนี่จะเป็นสี่หกสาม สี่หกสามชุดสองนี่พระอาจารย์ว่าเอาไปเอาไปเสี่ยงแล้วฝันดีแม่นบ่ครับอาจารย์
เพิ่นเอาไปเสี่ยงกับฝันดีอยู่ได้ล่ะ
อ๋อเอาให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเพิ่นก็ฝันดีสุคนเนาะ
แม่น
แต่ว่าแต่ว่าพระอาจารย์เองนี่ได้เสี่ยงบ่คะ
บ่เสี่ยง บ่ได้เสี่ยงแต่ว่าเมื่อคืนมันฝันว่า ไปตักเขาในเหล้าเขา แต่ว่าบ่ค่อยได้เสี่ยงแต่ว่ามีแต่นาคีบุรีรัมย์เพิ่นเสี่ยงเพิ่นเอาไปทีแรกเพิ่นเว้า
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยพระอาจารย์
ปล่อยตัวนี้ล่ะให้สุดเพิ่นเพิ่นว่า ฝันว่าได้ไปซื้อหมูสามชั้นนั่นน่ะว่ามันเข้าบ่เพิ่นว่า จังว่าที่ล่ะ หรือจะเข้าบ่ก็เลยว่า
อ้อยเพิ่นไปสักสองชุดเลยบ่ครับ
ให้เพิ่นไปทั้งสองชุด
อ๋อ
บัดนี้ต่อมามันก็มีแต่ฝันแต่ได้ของเมื่อคืน
อ๋อ
มื้อนั้นก็ฝันว่า รถมันขี่ไปก็ไปขวมอยู่หน้าบ้านเพิ่นพุ่นน่ะเต็มเลยแต่ว่ารถมันก็ขี่กายไปซื่อๆบ่บ่เก็บเอาเพิ่นเลยเก็บเอาเพิ่นว่า
อืม รถมัน
มันก็ฝันดีตัวก็เลยว่าเมื่อคืนมันก็มีแต่ฝันได้แต่ได้ของเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่า มัก เลข อยู่ถ้ำกับเลขนางน้อยเพิ่นว่า
อืม เลขอยู่ในถ้ำครับท่านผู้ชมที่พระอาจารย์พาพอเที่ยงไปเอาไปมุดถ้ำ
ตัวใดนะ
เป็นหกเป็นเจ็ดหกแปดครับผมเจ็ดหกแปด
อ่าเจ็ดหกแปด แล้วตัวนี้เปลี่ยนแค่ตัวเดียวเองเนาะเปลี่ยนเลขหนึ่งอุ้ยแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันเด้
พอเที่ยงจำได้อยู่ คัน แมน แมนคันหนึ่งเป็นเจ็ดนี่ก็เป็นแปดหกเจ็ด
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยชุดที่สองของนางน้อยถ้ำนาคานะคะ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม เอ่ออยู่ที่ทำเอียงนะทำเกียร์เนาะ
ทำเกียร์
ทำเกียร์นะคะท่านผู้ชมที่เราได้ไป อ่าไปนั่งขอนะคะท่านผู้ชมได้
กระปูนันตะ
เจ็ด หกแปด
แมนเจ็ดหกแปดเจ็ดหกแปด
อ่าของนางน้อยถ้ำนาคานะคะจะได้ แปดหกหนึ่งหรือว่าแปดหกเจ็ดเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเนี่ยตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
มันบอกเป็นตัวเดียวกันหรอกครับมันสีมาตรงๆหล่นหลังงวดนี้ถ้าเบิ่งเอารถท่านผู้ชม เห็นบอกงวดก้อนนี้ก็เกือบละครับเกือบสามตัวตรง มาทั้งสามตัวอยู่ครับแต่ว่ามันสลับกันเก่ากับเจ็ด
เออ
งวดนี้จะมาตรงๆเลย สี่หกสาม สี่หกสามแล้วก็แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็
บ่แม่น บ่แม่นสิมาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
ง่อยบ่จักแล้วมาได้เบิดนั่นแล้วเนาะ
ค่ะขอสอบถามนะคะพระอาจารย์ โดยส่วนตัวพระอาจารย์นี่มักตัวใดเป็นพิเศษบ่คะมักชุดใดพิเศษบ่คะ
มักตะลุม
โอ
มักแป้ดหกหนึ่ง
อ๋อตัวแปดหกหนึ่งบ่คะ
แปดหกหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็ปล่อยมาจะโดนนั่นล่ะสี่หกสามนี่ครับปล่อยมาจะโดนยังพอเที่ยงบอกให้ฟังเราครับที่นาคน้อยเพิ่นเอาไข่มาถวาย มาไหว้ ปู่แสนสิริมาไหว้เราเทพพญานาคอยู่นี่ล่ะครับ เพิ่นปล่อยมาแต่แต่พุ่นละประมาณวันที่ วันที่ยี่สิบอะไรเงี้ยแอดมินได้
จำบ่ได้แม่ว่า
จำบ่ได้เนาะแต่ว่าก็ถือว่าโดนนั่นละแต่ว่าแปดหกหนึ่งนี่พระอาจารย์เพิ่งบอกให้พอเที่ยงมาเอามือนี้ครับผมแปดหกหนึ่งเนาะ พระอาจารย์ว่าฝันดีครับฝันว่าได้ไปเอาเขาเขาเจ้าเต็มหนึ่งว่าสันเกือบเบิดเหล่า
เหมือนว่าเลขเลขซุนี้ไผเอาไปเสี่ยงก็สิฝันดีอะนะฝันดี
แมน
แม่นผู้ใดเอาไปเสี่ยงกับฟันดี
แทบทุกคนเลยนะ ป้าฝนจั่งซี้
อืม
เลขชุดนี้
พระฝนเพิ่นก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอยู่ครับฝันดีเลขชุดเดียวกันนี่แหละครับเป็นแปดหกหนึ่งนี่ นาคน้อยอยู่บุรีรัมย์เพิ่นก็เพิ่นฝันดีเนาะฝันว่าจะได้สิ่งได้ของ
อืม
ก็บ่แน่ครับก็อย่างที่พระอาจารย์เว้าหรือว่าพระเที่ยงบอกไปล่ะครับก็บ่แน่งวดนี้อาจารย์มา ตรงเป๊ะๆก็ได้ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนเพิ่นสลับที่กันเท่านั้น เอา ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ดูอย่างมีสติเพราะว่าก็ให้แค่เป็นแนวทางคือพระอาจารย์เพิ่นบอกล่ะครับผม ให้แค่เป็นแนวทางแต่ว่าแนวทางอยู่นี่เคยได้มาแล้วสามตัวเกือบตรงเนาะ แต่ว่าพอเที่ยงคิดว่างวดที่ผ่านมาบางท่านอาจจะได้สามตัวตรงก็มีเพราะว่าเขาเจ้าจะสลับกันเล่นนะครับท่านผู้ชมยังห้าเก้าเจ็ดก็อาจจะซื้อห้าเจ็ดเก้านั่นมีสี่นั่นนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าถึงจังไดก็เป็นสามตัวอยู่แล้วครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับผมที่เขามาติดตามเขามาชมในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้สุขภาพแข็งแรงครับผมห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้เนาะโควิดแห่งระบาดกันหลาย ไปใส่มาใส่ก็อย่าลืมใส่แมสเด้อครับผมเป็นห่วงสุขภาพ เอฟ ซี สุภูสุขคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้โชคดีมีตังชัยมาหมันกันสุภูสุขคนเด้อครับผม สี่หกสาม สี่หกสามแต่ว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่าเพิ่นมักเป็นแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง พระอาจารย์มักหลายครับเป็นแปดหกหนึ่งเนาะมันจะคล้ายๆกันก็เลขอยู่ ที่พอเที่ยงกับพระอาจารย์ไปเอาอยู่ ทำเกียร์ครับผมเนาะนี่ครับเป็นบริเวณของ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานะครับด้านใต้นี่ก็จะเป็นนี่นี่ยังเห็นร่องรอยอยู่ครับท่านผู้ชมจะพาไปเบิ่งเห็นบ่ ท่านผู้ชมยังเห็นบ่เพิ่นยัง ตรงจุดนี่แหละครับที่เพิ่นเอาไข่ไก่มาไหว้ครับผม เอาไข่ไก่มาไหว้ นี่เห็นบ่ยังเห็นน้ำกวดตั้งอยู่ครับเพราะว่าไข่ไก่เพิ่นกะล่าเอามาแบ่งกันไปกินตั้งแต่มื้อมาไหว้พุ่นละครับก็เหลือน้ำกวดน้ำส้มน้ำแดง แล้วอีกจุดหนึ่งก็เป็นปู่แสนสิริอยู่ทั้ง อันกุฏิของพระอาจารย์ของปู่สามแปดแปดพุ่นครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นกุฏิเพิ่นนั่นล่ะ <laughs>